มงคลคือเหตุแห่งความเจริญ บุคคลใดสั่งสมมงคลคือเหตุแห่งความเจริญ บุคคลนั้นย่อมเจริญ ซึ่งมงคลชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือข้อปฏิบัติที่พระพุทธองค์ได้ทรงให้ไว้ 38 ประการ ไม่ว่าใครก็ตามได้ปฏิบัติตาม เขาย่อมเจริญในชาตินี้ คือชาตินี้ก็จะประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลกก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว จะประกอบธุรกิจการงานก็สำเร็จได้โดยง่าย เจริญทางธรรมก็คือเป็นผู้ที่อยู่เย็นเป็นสุข อยู่อย่างมีความสงบ อยู่ในเส้นทางธรรมได้สั่งสมบุญสั่งสมกุศล มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อละโลกไปแล้ว ก็จะไปเข้าถึงสหายของความเป็นเทวดาทั้งหลาย จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะได้ประกอบบุญกุศลไว้อย่างมากมาย และเมื่อบุญบารมีในตัวเต็มเปี่ยม ก็จะได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด ซึ่งไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนชรา จะเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ถ้าได้ปฏิบัติตามมงคลชีวิต เขาก็จะเจริญอย่างแน่นอน เพราะว่ามงคลชีวิตนั้นไม่ได้ถือเอาพลังศักดิ์สิทธิ์อำนาจภายนอกตัว จากต้นไม้ผูกผ้าสามสีภูเขาจอมปลวก หรืออะไรก็ตาม แต่ว่า เอาการปฏิบัติตัวเองนั้นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตามหลักอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน วันนี้เราก็มาในหัวข้อเดิม ในเรื่องของการบำเพ็ญทานนั่นเอง เป็นมงคลอันสูงสุดนะ เมื่อวานก็ได้เล่าตัวอย่างประกอบในเรื่องของพระนางสุมนาเทวี แล้วก็ในเรื่องอื่นๆนะ พระนางสุมนาเทวีก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่หลากหลายทีเดียวนะจ๊ะ คนที่ให้ทานกับคนที่ไม่ให้ทานเนี่ย เมื่อละโลกไป เขาเหล่านั้นย่อมแตกต่างกันนะ โดยที่คนที่ให้ทานนั้นย่อมเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ และเทวดาทั้งหลายเนี่ย ทั้งอายุวรรณะสุขะยศและอธิปไตยอันเป็นทิพย์นะ อายุก็คือความอายุขัยยืนยาวนั่นแหละ วรรณะคือผิวพรรณ อายุวรรณะสุขะก็คือความสุขและพละคือความแข็งแรงไม่มีโรคนะ ความอายุขัยยืนยาวเป็นสิ่งที่ทุกคนล้วนปรารถนา แล้วก็มียศก็คือได้รับการยกย่องสรรเสริญ มียศมีตำแหน่ง มีอธิปไตยก็คือมีความเป็นใหญ่ ความเป็นใหญ่ก็คือสามารถสั่งได้อยู่ในอำนาจ ทุกอย่างก็จะเชื่อฟังอยู่ในอำนาจหมด ก็นี่เป็นผลอานิสงส์ที่เกิดจากการทำทานนั่นเองนะ แม้พระภิกษุสงฆ์ก็ตามนะ ก็ในการก่อนนั้นก็มีพระภิกษุสองรูปซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ย มีศีลาจารวัตรที่งดงาม ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งสองคนเลย แต่ว่าทั้งสองรูปนั้นมีอัธยาศัยที่แตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือรูปหนึ่งชอบให้ทาน อีกรูปหนึ่งไม่ชอบให้ทาน เพราะมีความเห็นว่าการที่จะเอาข้าวของเครื่องใช้ปัจจัยสี่ที่ญาติโยมถวายมา เอาไปให้ต่อเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมจะทำให้ศรัทธาของญาติโยมนั้นเสื่อมถอยได้ก็เลยไม่ได้ให้ทานในขณะที่อีกรูปหนึ่งให้ทานอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอเลย เมื่อทั้งสองคนนี้ละโลกไปแล้วพระภิกษุที่ให้ทานก็เป็นใหญ่นะคือมีรัศมีกายสว่างไสวกว่ามีวิมานใหญ่โตกว่านะมีเทวรถอลังการกว่ามีรัศมีมากกว่า ก็เป็นใหญ่กว่าด้วยอายุวรรณะสุขยศและอธิปไตยอันเป็นทิพย์นั่นเองเมื่อทั้งสองคนนั้นได้ลงมาบังเกิดในโลกมนุษย์พระภิกษุที่ได้ทำทานมาก็มาเกิดเป็นลูกของกษัตริย์นั่นเองนะส่วนพระภิกษุที่ไม่ค่อยได้ให้ทานเพราะว่ามีความเห็นว่าไม่ชอบให้ทานนั่นเองไม่ควรที่จะให้ทานก็ไม่ได้ให้ทานก็มาเกิดเป็นลูกของคนใช้แต่เนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะก็เลยมานอนเขาถูกจับมานอนเนี่ยที่เปลใกล้ๆกันนะ คนหนึ่งก็นอนอยู่ในเปลทองอีกคนหนึ่งก็นอนอยู่ในเปลธรรมดานะทั้งสองคนก็คุยกันนะเป็นทารกเนื่องจากว่ามีบุญมากระลึกชาติได้นะ คนที่นอนอยู่ในเปลทองเนี่ยที่ชอบทำบุญก็บอกเห็นไหมนี่เราชวนทำบุญแล้วเนี่ยท่านเนี่ยไม่ยอมทำ ก็เลยมาอยู่ในเปลธรรมดาเนี่ยเห็นไหมเราเนี่ยมีสมบัติมากกว่ามีสมบัติมากมายเกิดเป็นลูกกษัตริย์ส่วนท่านเนี่ยเกิดเป็นลูกนางสนมคนรับใช้เท่านั้นเองเนี่ยเห็นไหมเราชวนให้ทำบุญแล้ว ไม่ยอมทำบุญ <laughs> ส่วนลูกคนรับใช้ในลูกนางสนมก็ไม่ยอมนะก็บอกว่าเอาท่านก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงสิ่งของภายนอกเนี่ยมันก็เป็นแค่ธาตุสี่ <laughs> มันก็เป็นแค่ดินน้ำลมไฟเท่านั้นแหละจะไปยึดติดอะไรล่ะยิ่งไปติดในสมบัติเหล่านั้นมากยิ่งบรรลุธรรมช้าอ่ะไปกันใหญ่ <laughs> ก็กลายเป็นว่าทั้งสองคนก็สนทนาธรรมกันนะก็ในเหตุการณ์ทั้งสองรูปทั้งสองท่านสนทนากันเนี่ยก็อยู่ในสายตาของพระนางสุมนาเทวีซึ่งพระนางสุมนาเทวีเห็นก็อัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากเลยนำเรื่องราวนี้ไปกราบทูลกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะแล้วก็ทรงถามว่า คนเนี่ยที่ให้ทานกับคนที่ไม่ให้ทานเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างไรนะพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสตอบว่าก็จะแตกต่างกันด้วยอายุวรรณะสุขะพละยศอธิปไตยเนี่ย อันเป็นทิพย์นั่นเองนะถ้าเป็นเทวดาก็จะข่มกันด้วยเนี่ยอายุวรรณะสุขะพละยศอธิปไตยอันเป็นทิพย์แม้ที่เป็นมนุษย์ก็ตามลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะก็จะข่มกันด้วยอายุวรรณะสุขะพละยศและอธิปไตยอันเป็นของมนุษย์นั่นเองนะเพราะว่าคนที่มียศกว่ายศคนที่มียศน้อยมีศักดิ์น้อยก็ธรรมดาเนี่ยก็ต้องยกมือไหว้คนที่มียศมากกว่ามีศักดิ์มากกว่านั่นเองนะจ๊ะหรือแม้แต่จะเป็นเทวดาก็ตามนะเขาก็ไม่ได้เคารพกันเหมือนตอนที่เป็นมนุษย์นะตอนที่เป็นมนุษย์เขาก็เรียกท่านเรียกคุณนะใครเกิดมามีบุญวาสนา ก็มีบริวารมากเขาก็เรียกท่านเรียกคุณแต่พอถ้าเกิดว่าใครละโลกไปนี่สั่งสมบุญไว้เยอะทำบุญไว้มากกว่า สั่งสมบุญไว้เยอะเนี่ยพอเป็นเทวดาเนี่ยไปเกิดเป็นสหายของเทวดาเขาวัดกันที่รัศมีกายนะใครรัศมีกายสว่างไสวกว่ากันใครวิมานใหญ่กว่ากันใครเทวรถใหญ่กว่ากันก็จะได้รับอายุวรรณะสุขภละยศอธิปไตยและการเคารพนอบน้อมกราบไหว้จากเทวดาทั้งหลายแตกต่างกันไปนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่บุญนั่นเองนะทั้งหมดเบื้องหลังก็คือบุญจัดสรรนั่นแหละพระนางสุมนาเทวีก็ถามต่อว่าเอาแล้วถ้าทั้งสองคนเนี่ยออกบวชนะจะแตกต่างกันอย่างไรนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงบอกว่า คนที่ออกบวชเนี่ยแม้ออกบวชแล้วผู้ที่ทำบุญมานะให้ทานมามีปกติให้ทานเวลาเอ่ยปากขอ ก็จะได้มาก เวลาไม่เอ่ยปากขอ ก็จะได้น้อยแต่ที่ว่าไม่ได้นั้นไม่มี เวลาที่เอ่ยปากขอจะได้มาก ถ้าเวลาที่ไม่เอ่ยปากก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าได้น้อยแต่ที่ไม่ได้นั้นไม่มีเพราะว่าอานิสงส์ที่เกิดจากการให้ทานนั่นเองนะก็ถามต่อเอาแล้วถ้าทั้งสองรูปนะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ล่ะจะแตกต่างกันยังไง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าไม่แตกต่างกันเพราะว่าทั้งสองนั้นหลุดพ้นเหมือนกันแล้วก็คือไม่มีความจำเป็นนะที่จะต้องไปยึดติดเรื่องทรัพย์สมบัติภายนอกคือใจมันเกลี้ยงเกลาหลุดล่อนจากกามคุณก็คือจากสิ่งที่มันยึดเหนี่ยวให้ติดอยู่ในกามภพรูปภพและอรูปภพทั้งหลายแล้วก็คือหลุดพ้นแล้วนั่นแหละไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีใจไปข้องเกี่ยวกับสิ่ง กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือว่าทำอารมณ์หรือว่าปัจจัย4ทั้งหลายปัจจัย4ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นไปแค่สักว่าธาตุสี่สักว่าแค่กินแค่ใช้ให้สังขารเหล่านี้เนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้เท่านั้นเองนะนี่ก็เป็นเรื่องของพระนางสุมนาเทวีนั่นแหละที่นำมาเล่าให้ฟังนะว่าการทำทานนี้มันดีอย่างนี้นี่เองนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของถ้าเกิดว่าเล่าทันนะจ๊ะก็คือเรื่องของอเสสิทานแล้วก็เรื่องของวิสัยหะเศรษฐีแล้วก็เรื่องของโกศยะเศรษฐีเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะบุคคลผู้มีความตระหนี่ ความกลัวความยากจนนะเดี๋ยวเปลี่ยนภาพนิดนึงเอาภาพสวยๆนะ บุคคลผู้มีความตระหนี่กลัวความยากจนย่อมไม่ให้อะไรอะไรแก่ผู้ใด แน่นอนนะเป็นธรรมดาเพราะว่ากลัวหมดนะพอไม่มีก็อยากได้ พอมีก็กลัวหมดโอ้นี่มันเป็นความทุกข์นะ ในวัฏสงสารนะมีไม่มีก็ลำบาก มี ก็ลำบาก <laughs> มีมากไปก็ลำบากอีกมีน้อยไปก็ลำบากอีกสุดท้ายนี่ไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยากมันก็ทุกข์อยู่ดีนะนี่มันเป็นเรื่องเป็นปกติว่าชีวิตนั้นเป็นทุกข์นั่นแหละบุคคลผู้ตระหนี่กลัวความยากจนย่อมไม่ให้อะไรอะไรแก่ผู้ใด ความกลัวจนนั่นแหละจะเป็นภัยแก่ผู้ที่ไม่ให้ และจะกลับมาถูกต้องคนพาลทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเพราะเหตุนั้นบัณฑิตพึงครอบงำมลทินกำจัดความตระหนี่เสียแล้วพึงให้ทานเพราะบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย นั่นก็คือถ้าเกิดว่าไม่ให้ การไม่ให้นั่นแหละจะเป็นภัยในอนาคตนั่นเองเพราะว่าความตระหนี่นะ เราเกิดมาภพชาติหนึ่งก็เพื่อแสวงหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงแสวงหาสิ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นความสุขเป็นตัวตนที่แท้จริงนั่นก็คือเป็นนิจจังเป็นสุขขังเป็นอัตตาก็คือการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในที่มีอยู่แล้วภายในตัวของทุกท่านเป็นสิ่งที่เราปรารถนารวมประชุมทั้งหมดอยู่ในกายภายในนั่นก็คือพระธรรมกายซึ่งเป็นแก่นแท้ของชีวิตเป็นชีวิตในระดับที่ลึกอยู่ภายในตัวของเราทุกคนซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงได้หากฝึกใจให้หยุดนิ่งถ้าหยุดได้เมื่อใดก็เข้าถึงได้เมื่อนั้นไม่จำกัดด้วยกาลเวลาถ้าเราเข้าถึงพระธรรมกายชีวิตเรา ก็จะมีแต่ความสุขเที่ยงแท้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเที่ยงแท้ที่แน่นอนและมีความมั่นคงของชีวิตและมีความสุขที่แท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เนี่ยในคาถาเบื้องต้นว่าการให้นั้นเป็นการสร้างความดีที่ง่ายที่สุดแต่ส่งผลดีต่อชีวิตของเราอย่างมาก การให้ได้หล่อเลี้ยงทั้งสถาบันครอบครัวสังคมประเทศชาติจนถึงระดับโลกให้ทุกชีวิตนั้นสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยความสุขเมื่อเราฝึกใจให้คุ้นกับการให้อยู่เสมอจิตใจของเราก็จะนุ่มนวลอ่อนโยน เราจะได้รับความสุขทุกครั้งที่ให้ทาน ความตระหนี่ในใจก็จะหมดไป เมื่อเราระลึกถึงผลบุญนั้นบ่อยๆจิตใจเราก็จะผ่องใส บุญจะทับทวีชีวิตของเราจะพบแต่ความสุขความเจริญและสามารถพัฒนาชีวิตจิตใจก้าวไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบได้ กว่าพระบรมโพธิสัตว์จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้นั้น ต้องสั่งสมบารมีชนิดที่เรียกว่า เอาชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยทีเดียวโดยสร้างทานบารมีอันดับที่หนึ่ง ซึ่งเป็นอันดับแรกที่ท่านต้องสร้างตั้งแต่การบริจาคทรัพย์สมบัติการสละเลือดเนื้อแม้กระทั่งสละชีวิตเมื่อเห็นว่าการให้เป็นพลวปัจจัยในการตรัสรู้ธรรมอันประเสริฐท่านก็สามารถสละได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งในสมัยพุทธกาลเมื่อพระพุทธองค์ตรัสสรรเสริญการให้ทานของมหาชนที่ต่างขวนขวายให้ทานกันอย่างมากมายถึงกับมีการแข่งขันทำบุญแม้พระราชาก็ทรงปรารถนาจะได้บุญใหญ่นะทรงจัดแจงมหาทาน เพื่อถวายแด่พระภิกษุ500รูปมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขในครั้งนั้น พระราชาเนี่ยได้ทรงตระเตรียมมหาทานอันประณีตทีเดียวเลยที่เรียกว่ามหาชนที่และก็ทรงตรัสเรียกให้มหาชนเนี่ย มา ดูสิมาดูมาชมมหาทานของพระองค์นั่นเองก็คือพระราชาทำบุญนั่นแหละอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะแล้วก็สั่งชาวเมือง จงมาดูนะมาดูเราจะทำบุญ <laughs> มาดูเศรษฐีทำบุญนะมาดูนี่เงินเรานะเหมือนว่าพอเศรษฐีจะทำบุญก็เรียกคนมาดูนะ พอพระราชาจะทำบุญก็เรียกประชาชนมาดูนะ พอประชาชนมาเห็นพระราชาทำบุญเท่านั้นเองเนี่ยประชาชนก็เกิดแรงบันดาลใจนะในการสร้างความดีในการสร้างมหาทานประชาชนก็ไม่ยอมสิอ้าวพระราชาทำได้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าเกิดมาเป็นเนื้อนาบุญของโลกนะให้ชาวโลกได้แสวงบุญไม่ใช่เฉพาะพระราชาเท่านั้นนะที่ทำบุญได้ มหาชนทั้งหลายอย่างเราเราก็ทำได้เช่นกันประชาชนก็เลยพร้อมใจกันนะ รวมตัวกันสร้างมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการช่วยกันตระเตรียมนะอาหารไทยธรรมอันประณีตทีเดียวเลยแล้วพอจัดเตรียมเสร็จประณีตยิ่งกว่าพระราชาอีกนะส่งข่าวไปบอกพระราชานะให้พระราชามาดูบ้างนี่ <laughs> ประชาชนนะบอกพระราชามาดูการทำบุญของประชาชนเนี่ยพระราชาก็เสด็จมาดูนะทอดพระเนตรเห็นมหาทานของมหาชนเนี่ยก็คิดกันว่าโอ้โหประชาชนนั้นทำบุญยิ่งใหญ่กว่าเราเสียอีกนะโอ้โหประชาชน <laughs> รวมตัวกันแล้วยิ่งใหญ่มากเราต้องทำให้ชนะประชาชนให้ได้นะก็เลยจะเอาชนะให้ได้พระราชาก็ไม่ยอมนะก็เลย คิดจะทำยังไงก็ตามทุ่มเทแข่งขันกันนะสร้างมหาทานบารมีเนี่ยพระราชาก็ทำสุดกำลังความสามารถประชาชนก็ไม่ยอมเหมือนกันแข่งกันนะวันนี้พระราชาทำวันพรุ่งนี้ประชาชนทำแข่งกันไปแข่งกันมาเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถจะเอาชนะกันได้เลย จนกระทั่งถึงครั้งที่6เนี่ยชาวเมืองก็ได้สละสิ่งของอย่างละ1อย่างละ100เท่าพันเท่านะตกแต่งมหาทานอย่างที่ใครๆในโลกเนี่ยไม่อาจจะติเตียนได้เลยโอ้โหเรียกว่าสร้างมหาทานอย่างสุดกำลังนะพระราชามาดูมหาทานของประชาชนที่ร่วมใจกันทำกันทั้งเมืองเลยคราวนี้พระราชาเห็นรู้สึกว่าไม่สามารถสู้ได้นะพระราชากลุ้มใจโอ้โหจะสู้ประชาชนได้ยังไงเนี่ยเราไม่มีทรัพย์สมบัติเยอะขนาดประชาชนรวมกันทั้งเมืองนะประชาชนรวมกันทั้งเมืองนี่เรายังไม่มีสมบัติขนาดนี้เลยนะไม่รู้จะทำยังไงพระราชากลุ้มใจนอนไม่หลับนะซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยอัครมเหสีคือพระนางมัลลิกานะก็ทูลอาสาว่าพระองค์อย่าทรงกังวลไปเลยนะขึ้นชื่อว่าเนี่ยพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินแล้วเนี่ยจะพ่ายแพ้ต่อประชาชนได้ไงล่ะพระนางก็เลยทรงจัดแจงมหาทานแทนพระราชานะโดยรับสั่งให้สร้างมณฑปนะสร้างปราสาทเลยนะประชาชนไม่มีใช่ไหมล่ะสร้างปราสาทสำหรับพระภิกษุ500นะทำเศวตฉัตร หาช้าง500เชือกนะกั้นเศวตฉัตรให้พระภิกษุ500รูปเนี่ยแล้วก็รับสั่งให้ทำเรือทองคำ5 8ลำ10ลำบ้างจอดไว้ในกลางมณฑปสั่งให้เจ้าหญิงองค์หนึ่งเนี่ยนั่งบดของหอมในระหว่างพระภิกษุ2รูปเจ้าหญิงที่เหลือช่วยกันบดของหอมบนเรือทองให้พระภิกษุได้รับกลิ่นหอมตลอดการถวายทานเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่มีเจ้าหญิงไม่มีเศวตฉัตรไม่มีช้างไม่มีอะไรที่มันอลังการแบบพระราชาเนี่ยทำให้ประชาชนพ่ายแพ้ในการสร้างมหาทานในครั้งนี้โอ้โหพระราชาดีใจเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่าวันนั้นนี่วันเดียวนะทำบุญได้ทรัพย์ทั้งหมด14โกฏทีเดียวนะโอ้โหทำบุญอย่างมหาศาลทีเดียวเลยในการถวายทานในครั้งนั้นเนี่ยพระราชาสละทรัพย์ไปเป็นจำนวนมากทีเดียวมีมหาอามาตย์เนี่ยอยู่2คนก็คือกาละอามาตย์กับชุนหะอามาตย์นะกาละอามาตย์ก็เกิดความคิดขึ้นมานะว่า ความเสื่อมใหญ่ ได้เกิดมีแก่พระราชสำนักแล้วนะเพราะว่าทรัพย์ในท้องพระโรงเนี่ย ทั้ง14โกฏหายไปในพริบตาเลย พระภิกษุเหล่านี้นี่ฉันภัตตาหารมื้อเดียวเนี่ย14โกฏ แล้วก็กลับไปที่วัดไม่เห็นได้ทำประโยชน์อะไรเลยให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองนะไม่เห็นช่วยบ้านเมืองอะไรเลยกลับไปก็ไปนั่งหลับตาเฉยๆเอ๊ะมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับทรัพย์สมบัติตั้ง14โกฏโอ้โหอมาตย์คิดดังนั้นก็ เกิดความไม่เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ไม่อนุโมทนา ในขณะที่ชุนหะอมาตย์เป็นผู้ที่มีจิตใจเลื่อมใสในมหาทานครั้งนี้มากเลยจึงเกิดอนุโมทนาบุญขึ้นมาว่า มหาทานของพระราชานั้นยิ่งใหญ่จริงๆคนที่ไม่เป็นพระราชาก็ไม่อาจจะทำได้ไม่มีใครสามารถทำทานได้ขนาดนี้หรอกขอให้เราได้มีส่วนแห่งบุญในมหาทานเช่นนี้บ้างเถิด ในเมื่อเราทำไม่ได้เองนะเราทำเองไม่ได้งั้นขออนุโมทนาแล้วกันก็ยังดีนะก็มีจิตใจอนุโมทนาบุญนะหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทำภัตกิจก็คือได้ขบฉันทานในครั้งนี้แล้วเนี่ยก็ทรงดำริว่า พระราชาได้ถวายอสถิสทาน อสถิสะนะอสถิสะก็คือทานที่ถวายได้ครั้งเดียวนะไม่มีใครเสมอเหมือนถวายได้ครั้งเดียวในโลกเท่านั้นในโลกนี้มีการถวายทานที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ได้แค่ครั้งเดียวนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรวจตาดูว่า มหาชนนั้นมีจิตเลื่อมใสในอสถิสทานบ้างไหมเนี่ยก็พบว่าเนี่ยมหาชนทั้งหลายล้วนมีจิตเลื่อมใสหมดเลย แต่ว่า มีอมาตย์อยู่ท่านหนึ่งนะรู้วาระจิตของอมาตย์อมาตย์ท่านหนึ่งก็คือกาละอมาตย์นั่นเอง เนื่องจากว่ากาละอมาตย์นั้นไม่อนุโมทนาถ้าเกิดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงกระทำอนุโมทนากับพระราชาแล้วศีรษะของกาละอมาตย์จะแตกเป็น7เสี่ยงในทันทีโอ้โห ด้วยเหตุที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงอาศัยความอนุเคราะห์ในอมาตย์นั้นก็เลยตรัสคาถาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็เสด็จกลับไปในวิหารก็คือกลับอย่างนิดเดียวนะอนุโมทนานิดเดียวกล่าวอาสาธุเอวังโหตุกลับ <laughs> อะไรอย่างนั้นนะโอ้โหฉันภัตตาหาร14โกฏกล่าวคาถานิดหน่อยสั้นๆนะพระราชาก็เกิดความสงสัยว่าโอ้เราถวายทานมากมายขนาดนี้เนี่ยไม่สมควรแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนั้นหรือ ก็เลยสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมพระองค์จึงไม่เห็นกล่าวยกย่องสรรเสริญมหาทานเลยว่าเป็นทานยิ่งใหญ่ทำให้เราปลื้มใจหน่อยก็ไม่ได้กล่าวอะไรนะพระบรมศาสดาก็เลยตรัสว่ามหาบพิตร พระองค์เนี่ยได้ถวายทานอันสมควรแล้วมหาทานในครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าอสัทธิสทานซึ่งจะถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์เนี่ยได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเอง แต่เนื่องจากว่าทานที่พระองค์ถวายเนี่ยพุทธบริษัทไม่บริสุทธิ์ตถาคตจึงยังไม่ทำอนุโมทนาให้ยิ่งไปกว่านี้ได้ เนื่องจากพุทธบริษัทไม่บริสุทธิ์นะต่อมาพระราชาก็ทรงสืบทราบว่า กาละอมาตย์นั้นทรงติเตียนทานที่พระองค์ทรงทำก็คือกาละอมาตย์เนี่ยไม่ยินดีนะที่พระราชาให้ทานทีเดียว14โกฏเนี่ยจะทำอะไรมากมายขนาดนั้น ทำเยอะไปทำไมทำตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนี่เงินใช้ไปก็สิ้นเปลืองไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรเลยนะมีความคิดแบบนี้นี่ก็กลายเป็นติเตียนทานทั้งที่เงินก็ไม่ใช่เงินตัวเองนะ <laughs> เงินก็ไม่ใช่เงินตัวเองของก็ไม่ใช่ของตัวเองพระราชวังก็อาศัยเขาอยู่อีกอ้าว ก็สุดท้ายก็เลยโดนเนรเทศออกไปจากแว่นแคว้นส่วนชุนหาอามาตย์ก็ได้รับการแต่งตั้งส่งมอบราชสมบัติเนี่ยให้ครองถึง7วันทีเดียวนะโอ้โหซึ่งท่านอามาตย์ก็ได้ถวายมหาทานตลอด7วันเนี่ยพระราชาก็ทรงกราบทูลเรื่องนี้ให้ทราบให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทราบพระพุทธองค์ก็เลยทรงตรัสว่า คนตนี จะไปสู่เทวโลกไม่ได้เลยพวกคนพาลย่อมไม่สรรเสริญการให้ทาน ส่วนนักปราชญ์ตั้งจิตอนุโมทนาในทานด้วยเหตุนั้นนักปราชญ์จึงเป็นผู้มีความสุขในโลกหน้า เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยเป็นบัณฑิตนักปราชญ์เป็นยอดนักสร้างบารมีก็อย่าได้ตระหนี่ในการให้ทานกันเลยให้ตั้งใจสร้างมหาทานบารมีและชักชวนผู้อื่นให้มาให้ทานด้วยจะได้เป็นบุญติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติทานที่เราทำไว้ดีแล้วจะเป็นบุญกุศลที่ติดตัวเราไปทุกหนทุกแห่งเหมือนเงาที่ตามตัวทำให้เราได้รับทั้งความสุขในโลกนี้และโลกหน้า ส่วนผู้ที่ตระหนี่ไม่อาจจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้จึงต้องเป็นผู้เศร้าโศกสิ้นกาลนานดังนั้นการให้ทานจะนำเราไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์เป็นบันไดไปสู่สวรรค์นิพพานการทำบุญด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์หวังบุญบารมีเต็มที่ดังนั้นจะได้รับอานิสงส์อย่างที่เราคาดไม่ถึงทีเดียวยิ่งทำถูกเนื้อนาบุญผลบุญนั้นก็จะเป็นมหคตกุศล ก็คือเป็นบุญใหญ่จากนับจะประมาณไม่ได้ไม่อาจจะคำนวณบุญได้เลยว่ามีประมาณเท่าใด การที่เรามีโอกาสทำบุญกับพระภิกษุสามเณรเป็นแสนรูปซึ่งเราก็คงจะเคยทำมาแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ในโลกนะจ๊ะก็ให้นึกถึงบุญที่เราได้เคยถวายมหาทานนะกับพระภิกษุ 30,000 วัดที่งานวันสลายร่างคุณยายวัน 22 เมษาที่เราเคยทำกันมามากมายนะจ๊ะก็ให้มันนึกถึงบุญกุศลนั้นเอาไว้ให้มากๆเพราะการที่จะได้ถวายทานกับเนื้อนาบุญเช่นนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายในโลกเลยนะก็ให้เรายึดมั่นในสิ่งที่เราได้ทำไว้ก็คือบุญบารมีแล้วเมื่อเราละโลกไปเราก็จะได้เข้าถึงอายุวรรณะสุขะยศและอธิปไตยคือความเป็นใหญ่อันเป็นทิพย์ที่เลิศกว่าเทวดาทั้งหลายนั่นเองนะจ๊ะก็ในเรื่องของอสถิสทานเนี่ยก็พอสมควรแก่เวลานะจ๊ะวันนี้ก็ได้นำอสถิสทานแล้วก็ ยังมีอีกเรื่องนึงนั่นก็คือเรื่องของวิสัยหะเศรษฐีนะจ๊ะจะนำมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างทานบารมีนะในอดีตกาลเนี่ยก็มีท่านเศรษฐีอยู่ท่านหนึ่งชื่อว่าวิสัยหะเศรษฐีมีสมบัติถึง80โกฏทีเดียวนะ80โกฏนี่เยอะมากเลยนะเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยในการให้ทานท่านเศรษฐีก็ได้บริจาคทรัพย์เป็นจำนวนมากทุกวันวันละ 600,000 กหาปณะนอกจากนั้นยังได้ชวนคนมาทำทานรักษาศีลทำให้ชื่อเสียงอันดีงามของท่านวิสัยหะเศรษฐีฟุ้งขจรขจายไปทั่วทุกสารทิศจนได้รับความเคารพยกย่องนับถือทั่วชมพูทวีปทีเดียวเลย แม้เหล่าเทวดาทั้งหลายก็แซ่ซ้องสาธุการกล่าวขานถึงท่านเศรษฐีอยู่เป็นประจำเป็นเหตุให้นะท้าวสักกะชั้นดาวดึงส์นั้นต้องการจะทดลองใจว่าท่านเศรษฐีเนี่ยจะยังมีศรัทธาไม่หวั่นไหวในการให้ทานแค่ไหนก็เลยลงมาเลยแล้วก็ดลบันดาลให้สมบัติในบ้านของเศรษฐีนั้น แม้แต่ข้าวเปลือกน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยทั้งหมดหายไปในพริบตาเลย เจ้าหน้าที่นะที่จัดทานจัดการถวายทานให้แก่ท่านเศรษฐีเนี่ยก็รีบมารายงานท่านเศรษฐีเลยว่าขณะนี้เนี่ยในโรงทานไม่มีอาหารจะให้บริจาคแล้วโอ้โหถึงกระนั้นเนี่ยท่านเศรษฐีก็ยังปรารภกับภรรยาว่าการให้ทานเนี่ยจัดว่าเป็นชีวิตของเรานะชีวิตของเราปราศจากการให้ทานไม่ได้ เพราะว่าชีวิตที่ปราศจากการให้ทานก็ไร้ประโยชน์ถึงอย่างไรเราก็จะไม่หยุดให้ทานท่านเศรษฐีก็เลยบอกให้ภรรยาค้นดูทั่วบ้านสิมีสมบัติอะไรเหลืออยู่บ้างก็พบเพียงแค่เคียวเกี่ยวข้าวอยู่แค่อันเดียวเท่านั้นเองท่านเศรษฐีก็เลยเอางี้แล้วกันน้องรักไป เราไปเกี่ยวหญ้ามาขายนะแล้วก็เอาทรัพย์นั้นมาทำบุญส่วนหนึ่งก็เอามาซื้ออาหารกินประทังชีวิตอีกส่วนหนึ่งก็เอามาทำบุญนะวันหนึ่งก็ลุกขึ้นไปเลยไปหาบข้าวมานะไปหาบหญ้ามาแล้วก็เอามาขายได้เงินมาแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้กับพวกขอทานแต่เนื่องจากว่าขอทานเนี่ยมีจำนวนมากเกินไปนะเมื่อพวกขอทานเข้ามา ขอทานที่ไม่ได้เนี่ยเนื่องจากเงินของเศรษฐีหมดแล้วก็มาลบเล้าท่านเศรษฐีเนี่ยท่านเศรษฐีก็เลยให้ส่วนของตัวเองไปที่จะเก็บไว้กินนะให้ไปจนหมดตัวเลยเนี่ยโอ้โหท่านเศรษฐีเนี่ยทำเช่นนี้ต่อกันถึง6วันไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยนะอันได้กินแต่น้ำไม่ได้กินข้าวนะพอวันที่7เนี่ยท่านเศรษฐีก็กำลังหาบหญ้าอยู่นั่นเองเนื่องจากว่าอดอาหารติดต่อกันมาหลายวันจึงรู้สึกหน้ามืดตาลายแล้วก็ล้มตัวลงโอ้โห เศรษฐีนะ ทำการจ้างไม่พอนะทำการจ้างขนาดอยู่ในสถานะที่ลำบากเนี่ยยังให้ทานอยู่เป็นประจำเลยพระอินทร์เห็นอาการดังนั้นก็เฝ้าดูอยู่ทันทีท่านก็ตื่นขึ้นมานะทำให้ท่านเศรษฐีได้สติพระอินทร์ก็รีบถามเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยท่านมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ ต้องยากจนลงเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าท่านให้ทานอยู่เป็นประจำเนี่ยการที่ท่านให้ทานไม่ได้ช่วยอะไรท่านเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อจากนี้ไปท่านอย่าให้ทานอีกเลยประหยัดทรัพย์สมบัติเอาไว้บ้างเก็บเอาไว้บ้างนะสมบัติจะได้เพิ่มขึ้น ถ้าท่านเนี่ยให้ปฏิญาณแก่เราว่าตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่ให้ทานแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปหาสมบัติมาให้ท่านเต็มตามเดิมเลยนะ ท่านเศรษฐีก็ค่อยๆลืมตานะหันไปดูแล้วก็บอกท่านเป็นใครเนี่ยมายืนพูดอยู่ตรงนี้ คำพูดของท่านช่างเป็นอัปมงคลต่อหูเราจริงๆเลยนะไม่น่าฟังเลย <laughs> พระอินทร์ก็บอกเราเป็นท้าวสักกะนะ ท่านเศรษฐีก็บอกว่าธรรมดาท้าวสักกะเนี่ยสรรเสริญการให้ทานไม่ใช่เหรอ สรรเสริญการรักษาศีลต้องบำเพ็ญวัตบท7ประการไม่ใช่หรือจึงจะได้เป็นท้าวสักกะฉะไหนวันนี้เนี่ยท่านจึงห้ามให้เราให้ทานซะล่ะ พระอินทร์ก็เลยไม่อาจจะห้ามได้นะไม่อาจจะตอบท่านเศรษฐีได้ก็เลยบอกว่า ท่านให้ทานเนี่ยไปทำไมล่ะ ท่านให้ทานเพื่อหวังอะไรท่านเศรษฐีก็บอกข้าพเจ้าให้ทานเนี่ยเพราะไม่ได้ปรารถนาจะเป็นท้าวสักกะหรอกนะ เราไม่ได้อยากจะเป็นท้าวสักกะหรอกเราเนี่ยให้ทานเพื่อปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราปรารถนาพระสัมมาสัมโพธิญาณ ท้าวสักกะเนี่ยพอได้ยินดังนั้นก็รู้สึกชื่นชมท่านเศรษฐีเป็นอย่างมากเลยว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงส่งมีความปรารถนายิ่งใหญ่ประดุจพระบรมโพธิสัตว์จึงเอามือลูบหลังของท่านเศรษฐีนะและทันทีที่ท่านเศรษฐีถูกท้าวสักกะลูบหลัง ร่างกายของท่านเศรษฐีก็มีเรี่ยวแรงกลับขึ้นมาทันทีเลยกระปี้กระเป๋าขึ้นมาด้วยอานุภาพของท้าวสักกะเนี่ยทรัพย์สมบัติของท่านเศรษฐีก็กลับบังเกิดขึ้นอย่างมากมายใช้ไม่มีวันหมดเลยตั้งแต่นั้นมาท่านเศรษฐีก็ได้ทุ่มเทในการสร้างทานอย่างสุดกำลังรักในการให้ทานอย่างมากเป็นชีวิตจิตใจจากที่เคยบริจาควันละ600,000นะก็เพิ่มบริจาคเป็นเท่าตัวเลยนะเป็น 1,200,000 กหาปณะ เพราะฉะนั้นนี่โอ้โหถ้าเกิดว่าเรามีทรัพย์นะจ๊ะก็ต้องให้ทานอย่าไปตระหนี่เลยนะจ๊ะเก็บไว้ก็เอาที่เท่าที่จำเป็นต้องใช้นะที่เหลือก็เอามาทำบุญนี่แหละดีที่สุดเลยนะพอยิ่งในช่วงที่ลำบากอย่างนี้ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นี่ถ้าเราให้ทานได้ผลบุญก็จะมหาศาลสำหรับเราเลยเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายอย่าได้ตระหนี่ในการให้ทานให้ดูพระโพธิสัตว์ในกาลก่อนเป็นแบบอย่างแม้คราวที่ยากจนขัดสนท่านก็ไม่เคยท้อแท้ในการให้ทานเพราะทานบารมีเป็นบันไดขั้นแรกที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระโพธิสัตว์ทุกคนต้องสร้างให้เต็มเปี่ยมเพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนให้การสร้างบารมีอื่นๆสะดวกสบายยิ่งขึ้นดังนั้นทานบารมีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้หากชีวิตไม่มีทานบารมีก็เหมือนรถที่ไม่มีน้ำมันซึ่งไม่อาจจะนำชีวิตเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้การจะไปสู่อายตนะนิพพานได้นั้นต้องเตรียมเสบียงในการเดินทางไกลให้พร้อม เราเป็นนักสร้างบารมีก็ต้องดูแบบอย่างนักสร้างบารมีทั้งหลายในกาลก่อนเมื่อเดินตามรอยทางของบัณฑิตชีวิตย่อมปลอดภัยและจะประสบชัยชนะไปทุกภพทุกชาติอย่างแน่นอนจ้ะวันนี้ก็ได้นำเรื่องราวของอัสสธิสทานแล้วก็วิสัยหะเศรษฐีการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเล่าให้พวกเราทุกคนฟังนะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะจ๊ะเดี๋ยววันถัดไปเราก็มามงคลชีวิตข้อต่อไปกันเลยนะวันนี้ขอเชิญนำกราบจ้า ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงปฏิบัติธรรมให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลันเทอญ